อธิษฐานหลวงพ่อปานนะ หายไวๆนะ ร้อนไหมอ่ะ นี่ น้ำ3 ขวดก่อน ยัง เนาะ จ้ะ พี่เป็นไง ดีไหม สบายนะ อันนี้เขาเรียกลูกอมหลวงพ่อปานรุ่นแรก2450นะนานนะ เนี่ยอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนู่นองค์เนี้ยหลวงพ่อปานท่านเป็นคนสร้าง อ้าวดีแล้วให้โชคดีนะ ค่อย เอาเสริมเลยอธิษฐานสิอธิษฐานได้สิอยากได้อะไรขอสิ ขอให้มาหันหลังมา เอาขออนุญาตลงไปเมตตาทุกคนนะ ผมก้มนะพี่เนาะ เอาเดินเลย เป็นไงโล่งไหม ไม่มีอะไรแล้ว สบายแล้วเอ้าขออนุญาต มาอันนี้ไปทำคนละ100นะใส่บาตรสักหน่อยใส่บาตรสักหน่อย อุทิศมดงูปวก พญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด แล้วก็
ขอบคุณมากเลยค่ะ
หันหลังมาเนาะมาเดี๋ยวขออยากสัมภาษณ์นิดนึง แล้วก็อะไรนะ ฤาษีลิงขาวด้วย ให้ท่านมาคุ้มครองด้วย อ้าวขออนุญาตคุณพี่หน่อยนะคุณพี่เป็นอะไรมา
ปวดหลัง
อ่ะเจ
ตา
สัมภาษณ์คุณพี่ก็หน่อย
ตามัว
ฮะ
ปวดหลังแล้วก็ตามัว
เป็นมากี่ปีแล้ว
ตามัวเพิ่งจะได้เดือนหนึ่ง
มองไม่เห็นเลยเหรอตอนแรก
มันอ่านหนังสือไม่ได้เลย
อ่านหนังสือไม่ได้เลยแล้วมองไกลๆเห็นไหมตอนแรก
ไม่เห็นมองแบบลาง
แล้วเมื่อกี้เอาเนี่ยที่ผมให้อธิษฐานฟรีเนี่ย
ๆตาสว่าง
ลูกอมหลวงพ่อปานกับหลวง
ตาสว่างขึ้น
ที่จี้ไปแบบเมื่อกี้ใช่ไหม โล่งเลยไหม0 ถึง 100เนี่ยตาเราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70
โอ้เยอะแล้วแล้วห
หลัง
ลังที่ปวดมานานน่ะ
ตรงนี้แล้วก็มวนท้อง
ผมเอา เรียกขวานฟ้าเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ย วัดโฆสิตารามเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยเคาะให้เนี่ย
จ้ะ ค่ะ
เป็นไงโล่งไหมหลังเบาไหม
ก็เบาขึ้น
0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะโล่งแล้วนะ อันนี้เราช่วยฟรีไหม
ปี
วันหลังมาเที่ยวใหม่
ค่ะ
ปลอดภัยเหมือนทั้งคู่นะ เดินทางปลอดภัยนะ ไปทำบุญคนละ100นะมันหนัก ใช่ไหม
จ้ะ
รีบทำหน่อยนะอย่าช้านะเจ้ากรรมเขาจะได้ไปเกิดนะ
จ้ะ